สวัสดีครับ ผมมีสินค้านำเสนอนะครับ ชุดนี้ก็จะเป็นไฟฉายพลาสมาขนาดเล็กนะครับ เป็นเคสแบบใสนะครับ สวยงามนะครับ ตรงนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดไฟฉายนะครับ ไฟก็จะเป็นแสงสีขาวแบบนี้นะครับ สามารถปรับได้หลายระบบนะครับ ชุดนี้ก็จะมีไฟแช็กในตัวเนี่ยนะครับ สามารถเปิดฝาด้านบนได้นะครับ เอาตรงนี้ลงมาก่อนนะครับ แล้วก็กดตรงนี้นะครับ ฝาก็จะเปิดแบบนี้นะครับ มีปุ่มให้กดตรงนี้นะครับ ไฟแช็กก็จะติดนะครับ เป็นไฟแช็กแบบไฟฟ้านะครับ ไม่ต้องใช้แก๊สนะครับ รุ่นนี้นะครับ นี่นะครับ ทดลองจุดไฟที่กระดาษนะครับ ไฟก็จะติดนะครับ ก็จะมีช่องเสียบสายชาร์จเป็นแบบ Type C นะครับ สามารถใช้สายชาร์จของโทรศัพท์มือถือเสียบชาร์จได้เลยนะครับ เมื่อทำการชาร์จก็จะมีไฟแสดงผลติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ พกพาง่ายสะดวกสบายนะครับ เล็กกระทัดรัดนะครับ ชุดนี้นะครับ ใครกำลังมองหาอยู่นะครับ ชุดนี้นะครับ เหมาะมากๆนะครับ ในส่วนของชุดนี้สามารถกันน้ำได้นะครับ ไม่ต้องกลัวเสียนะครับ นี่นะครับ ทดลองให้ดูเลยนะครับ ใครสนใจกดลิงก์ด้านล่างเข้ามาสั่งซื้อทาง TikTok ได้เลยครับผม พร้อมจัดส่งทั่วประเทศครับผม